สวัสดีครับบีท
สวัสดีครับพี่
วันนี้มีคำถามโลกแตกอีกแล้ว
ครับ ถามมาได้เลยครับ
วันนี้จะถามบีทเกี่ยวกับ VPN ครับไอ้ VPN เนี่ยมันสำคัญยังไงกับ Facebook เหรอครับบีท
ไอ้ VPN นะครับผมต้องบอกก่อน เพราะว่าณปัจจุบันพี่ๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะจำผิดระหว่าง VPN กับ วี พี เอส นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเข้าใจผิดในมุมมองของ
อืม
VPN นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเปิดตัว VPN นะครับมันช่วยอ่าเปลี่ยนไอ
ครับ
พี เปลี่ยน Location นะครับจะเปิดอ่า VPN เพื่อทำโฆษณานะครับเพื่อพี่ๆส่วนใหญ่จะคิดว่าจะทำให้บัญชีไม่ถูกจำกัดหรือแดงนะครับในส่วนส่วนเนี้ยนะครับในตัวมุมมองของผมมองว่าเป็นความคิดที่แบบยังไงอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าในการเปิด
ครับ อืม
VPN ในการทำโฆษณาครับมันอาจจะทำให้บัญชีเกิดการ checkpoint ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ในการผูกบัตรหรือตัดเงินมีปัญหานะครับเนื่องจากว่าเป็น
อืม
location ต่างประเทศมีการสวิตช์ VPN บ่อย
ครับ
ไอ พี บ่อยนะครับไอตัว VPN นะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้งานในกับ Facebook ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเช่นอ่ะส่งเพจส่งบัญชีส่งบัญชีธุรกิจหมายถึงว่าการยืนยันนะครับการยืนยันตัวตนนั่นเองครับ
ส่งอันนี้บีทหมายถึงส่งเรื่องเวลาที่เกิดมีปัญหาแดงหรือถูกแบนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับพี่ผมจะแนะนำนะครับถ้าหากทำอยากทำโฆษณาหรืออยากเปลี่ยน ไอ พี Location นะครับแนะนำให้ใช้เซิร์ฟเวอร์จำลองหรือ วี พี เอส นั่นเองครับผมเพื่อที่จะ
อ๋อ
ลดปัญหาอาการ checkpoint หรือบัญชีถูกจำกัดได้ครับผม
โอเค ถ้าหลายๆคนไปใช้ VPN กันอยู่นะครับ แล้วเกิดอาการ checkpoint มันก็น่าจะเกิดจากสาเหตุนี้เนาะก็คือการล็อกอินกลับไปกลับมาแล้วมันก็เหมือน
ใช่ครับ
switch location กลับไปกลับมาเหมือนที่บีทแจ้งเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับพี่
ขอบคุณนะครับบีท
ครับขอบคุณครับพี่